สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นการถ่ายโปสเตอร์นะคะพี่ฉอด
ใช่ค่ะ โปสเตอร์คอนเสิร์ตของ 20 ปีของดาเอ็นโดรฟิน
20แล้วเหรอ
นี่ 20 นี่เขานับจากทำงานนะ
อ่า
เออ
อายุก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ คิดดูสิทุกคนรู้จักกันมา 20 ปีแล้วค่ะ
เออ
พี่ชายทำไมเลือกพี่ดามาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะ คือพี่ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมา2 ปี
อืม
ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มา2 ปีแล้วค่ะ ก็เรียกว่าแบบขี้เกียจแล้วคอนเสิร์ตเยอะ
เอาทำเถอะ
แต่พอดีก็คุยกันมานานแล้วเนาะคุยกันนานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ท้องแรก
ใช่คุยก็ท้องคุยก็ท้องอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดจริงค่ะ เรื่องจริงมาก
เลยไม่ได้ทำสักที
ใช
แล้วก็
่
ชิวๆกันมาเรื่อยๆก็โอเคอ่ะไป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 ก็
สรุปคือรอพี่ดาท้องให้เสร็จก่อน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็เลยคือขนาดไปสัมภาษณ์รายการ
ใช่ค่ะ
Club Friday Show ยังต้องตัดตรงเรื่องคอนเสิร์ตออกไปก่อนเพราะว่าเลื่อน
เพราะว่าท้อง
ใช่ค่ะตอนนั้นตั้งท้องอีกแล้ว
เพราะว่าเลื่อน
อย่างเงี้ยค่ะ
จริงตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าอยากทำงานกับเขามาตั้งนานแล้วแล้วก็รู้ว่าดาก็ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มา
อืม ใช่ค่ะ
13
ใช
13 ปี
่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆมา13 ปีแล้วก็เป็นปีที่ครบรอบ20 ปีของเขาในวงการด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบจังหวะเหมาะพอดี
อืม
ก็เลยไม่พี่ไม่ได้เลือกเขาหรอกต่างคนต่างเลือกกัน
อ่า
หนูเป็นศิลปินเบอร์แรกที่พี่ฉอด comeback ใช่ไหม
อ่า
ถูก
เออเห็นไหมล่ะ
กัน
หยุดไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมาพักหนึ่งแล้วตั้งใจจะไม่ทำแล้วด้วยขี้เกียจ
ใช่ ใช่ ทำเถอะค่ะพี่ทำอันนี้ก่อน
พี่ชอแต่สอง
ถ้าชอบแล้วทำต่อนะ
โอเคโอเค
แต่ในเวลาระยะเวลา2 ปีกับการกลับมาทำคอนเสิร์ตของเชนมันมี ความกดดันไหมว่าเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตมันมีพัฒนาการไปไกลมาก
คอนเสิร์ตเยอะมากค่ะคอนเสิร์ตเยอะมากก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ทุกคนก็ทำคอนเสิร์ตกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องดีพี่ว่าวงการคอนเสิร์ตก็จะคึกคักแล้วก็คนที่จะ
อืม อืม
สนุกกันได้เต็มที่ก็คือคนดูแหละมีโอกาสมีสิทธิการเลือกแล้วก็ยังไงก็ตามแต่พี่เชื่อว่าคอนเสิร์ตในหมวดหมู่ของพวกเราเนี่ยค่ะคือการ
อืม อืม
เรียกร้องวันคืนเก่าๆที่กลับมาอะไรเงี้ยพี่ยังรู้สึกว่ายังไงก็ตามมันมีเสน่ห์
อื ม
ค่ะ
อ่า
ก่อนหน้านี้ก่อน
อืม
ที่จะทำที่ทำไปครั้งล่าสุดก็คือ Time Machine เนาะ
ใช่
อันนั้นย้อนไปแบบไกล
อืม
ใช่เลย
มากลึกมากค่ะก็ยังรู้สึกอยู่ดีพี่น่าจะกล้าพูดไหมกล้าพูดว่าพี่น่าจะเป็นคนแรกๆที่นำคอนเสิร์ตประเภทที่
อืม อืม
ดีอยู่นี่
เอาความทรงจำเก่าๆกลับมาเนี่ยค่ะน่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศนี้แล้วตอนหลังก็จะมีเราก็เริ่มรำลึกถึงความทรงจำกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะคือต้องบอกว่าดาเป็นคนที่มีเพลงฮิตเพลงดัง
อื ม อืม
อืม
เยอะมาก
อืม
คือคนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบเต็มรูปแบบแบบคนเดียวได้จำเป็นมากเลยที่ต้องมีเพลง
เพลงของตัวเอง
ของตัวเองที่คนอยากฟังเยอะมากๆแล้วก็ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนาะก็ต้องเป็นคนที่มี perform ที่แบบแข็งแรงบนเวที เรียกว่าเอาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วดาเขาก็เป็นคนที่มีครบทุกอย่างเลย ศิลปินสมัยก่อนจะมีการเดินสายทัวร์
สมัยก่อนเลยเหรอพี่
มันจำเป็นเราต้องยอมรับความจริง
มันแค่20 ปีเอง
เราต้องยอมรับความจริงกัน คือต้องยอมรับความจริงได้ว่าศิลปินสมัยก่อนเขาได้รับการบ่มเพาะมาเยอะมากในการที่ออกอัลบั้มแต่ละชุด
ใช่ไปทัวร์
ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสถานการณ์อะไรแบบนี้
ถูก เพราะฉะนั้นก็ถูกฝึกฝนมาอย่างดีให้แข็งแกร่ง
<laughs> ทน
<laughs> ทน
นั่นเองค่ะ
ก็เหมาะอย่างยิ่งค่ะที่มาเจอคอนเสิร์ตแบบพี่ซึ่งจำเป็นต้องเป็นคนที่ทนอะไรนะ
อึด ใช่ อึด ทน ติอุ้ย
ค่ะอย่างมาก
เซ็นเซอร์ผิดคำ
เซ็นเซอร์ผิดคำ
อย่างมากค่ะ อันนี้เหมาะกันมากเลยค่ะตัวแม่กับตัวยายเจอกัน
เหมาะกันมาก <laughs> พี่ฉอดจะเป็นเจ้าดั้งเดิมนะคะ
อ่า
เออ
เจ้าดั้งเดิมเจ้าแรกเลย ถ้าเป็น
เออ
ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
เจ้าดั้งเดิมเลย
เดี๋ยวเออ
ใช่เจ้าดั้งเดิม
พี่ว่าเราไม่เล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราทำทอล์กโชว์กันดีกว่า
เขาเป็นเจ้าแม่คอนเสิร์ต
ใช่เจ้าดั้งเดิม คือจะบอกว่าคือหลาย ๆ คนอ่ะ บอกว่า change ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
มีคำแบบเฮ้ย อยากกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่ดาบอกค่ะดาดีใจมากที่พี่ฉอดก็เลือกดาเป็นเบอร์แรกที่ comeback ด้วย แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
ไม่ได้ไปนานขนาดนั้น
แต่ก็
หยุดไปแป๊บนึงเอง
ใช่แต่ก็ประมาณแบบคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบ
ใช่ใช่ใช่
โซโล่คอนเสิร์ตหรือว่าเอาศิลปินแบบ สมัยก่อนยุคเราๆนะคะ มาแต่ว่าจะบอกว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนที่ได้ยินเพลงเอ็นโดรฟินอ่ะคืออยู่ในทุกยุค อยู่ในทุกช่วงเวลาห้วงเวลาของชีวิต วัยนักศึกษา วัยมัธยม วัยประถม วัย มหาลัย วัยทำงานใหม่ๆ วัยเพิ่งเตาะแฟนคนแรก วัยเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือดาดีใจมากที่ดาอยู่ในช่วงที่รักและเลิกของทุกคนนะคะ ในเพลงของเอ็นโดรฟินนั้นก็
เออ
ไม่ค่อยเป็นมงคลเลย
ตอนรักกันก็สิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ
เออ
ตอนเลิกกันก็เธอมีฉันฉันมีใครนะคะ
เออ
ก็จะเป็นประมาณนี้ในแต่ละยุค
ตอนไปแอบรักก็เมื่อเขามาฉันจะไป
ใช
อ่า
ตอนไปกี่ก็ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องรู้แล้วเขาแบบโอ๊ยอย่าพูดเลยมันพูดไม่จบหรอกเพลงมันเยอะ
แต่ถ้าดึกๆกลางคืนก็ต้องแบบดอกลาตรีชอบเพลงนี้ขอพูดเพลงที่ฉันชอบหน่อย
ใช่ แล้วพี่ฉอดก็แบบว่า เฮ้ย จะบอกว่าเพลงเอ็นโดรฟินอะประมาณแบบหน้าบีเพลงที่ไม่ได้โปรโมทอะที่มันเพราะๆก็มีนะ เช่นแบบดอกราตร
ฉันชอบีมากเพลงนี้
เช่นแบบการเดินทางที่แสนพิเศษเช่นแบบเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ
เพลงซ่อนๆ ซึ่ง ในคอนเสิร์ตดาก็จะบอกพี่ฉอดว่าพี่จ่ายไหวนะ
ถ้าไม่ค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหม ขอบคุณแกรมมี่นะคะ
<laughs> มันใช่ มันไม่ใช่แค่แบบ10-20 เพลงนะ
เออ
ดานั่งขึ้นบอร์ดกับพี่ฉอดกี่เพลงนะพี่
โอ้เยอะมากค่ะ
30 ถึง 50อะ
เดี๋ ยวคาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทะเลาะกันอีกแล้วค่ะตอนเลือกเพลงเนี่ย
เรื่อง line up เพลงใช่ไหมพี่
ต้องเลือกเพลงใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็ต้องทะเลาะกันอีกค่ะ
แสดงว่าโจทย์
ค่ะเรื่องเงินค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค่าตัวมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์
แสดงว่าโจทย์ในการทำงานคือไม่ยากเลยใช่ไหมคะพี่ฉอดกับพี่ดาเองเพราะรู้ใจกันอยู่แล้ว
รู้
ดาคิดว่าดาภาษาเดียว ค่อนข้างจะแบบคือแต่อยู่ในยุคที่
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะมันเหมือนแบบตั้งแต่ที่พี่ฉอดทำงานมาไม่ว่าจะเป็นโชว์เล็กโชว์ใหญ่
เคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ของดามาครั้งหนึ่งเมื่อปีเท่าไหร่นะคะทีมงาน
ค่ะ ตอนครบรอบ 10 ปีป่ะคะ
The Idol ป่ะ
เยอะ
ใช่ดา
อ่า
and the Idol
อันนั้นก็คือ
เออ
อันนั้นคือมากก็คือแบบ ผู้ชายที่อยู่
ผู้ชายเยอะมาก
ใช่ผู้ชายที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับดาวคือพี่ฉอดสามารถจับมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ยคือแบบศิลปินคุณภาพมากไม่ว่าเป็น
ค่ะ
พี่ป้างปั๊บ
ใช่ตอนนั้นมีพี่ตูน
พี่ตูนพี่ตู่
อืม
ใครกว่า
ภพ
เยอะมากแหละ
พี่เป้ไมค์
อืม
อย่าพูดเรื่องความจำกับคนแก่
พี่ แล้วก็พี่สแตม
พี่สแตม
อ่า
ค่ะตอนนั้นผู้ชายมาเพียบเลย
เนี่ยเป็นหนุ่มๆคุณภาพ
คนก็เลยไม่ดูดาเลยดูผู้ชาย
ใช่ค่ะไม่ดูดาเลย
คอนเสิร์ตครั้งนั้นเลยดังมาก
โอเค
แล้วครั้งนี้ล่ะคะแล้วครั้งนี้ล่ะคะ
อ่ะก็มีแขกรับเชิญก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
ครั้งนี้แขกรับเชิญยังไงคะ
แขกรับเชิญพี่ชอดค่ะ
แขกรับเชิญก็ต้องมีอยู่แล้วเนอะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้รับอนุญาตจากทีมงานให้เปิดเผย
อืม
อ่
ได้
อ๋อ
แล้วเปิดเผยเบาๆก่อนนิดนึงแค่คนสองคนอ่ะลูกเธออ่ะ
า ได้ข่าวว่าเป็นลูกรักพี่ดาไม่เหรอ อ่าลูกเธอ
เออ
เราจะขึ้นเวทีเขาก็ขอเอาลูกเขามาด้วย
อ่า
เอ อ
ก็คือตัวเล็กเนี่ยนะ กับอีกตัวหนึ่ง
วันนี้มาค่ะครอบครัว
ค่ะมาครอบครัวอ่ะลูก
ใช่เปิดไม่เปิด
อ่ะเปิดลูกก่อน
ลูก
ก็คือเอาลูกขึ้นมาสองคน
ลูก
เนี่ย
เอาลูกแท้ๆเหรอ
ไม่ใช่ ลูกขึ้นมา
ลูกในวงการลูกในวงการ
ลูกในวงการ
ลูกขึ้นมาร้องไห้บน
แล้วเปิดใครได้
ลูกในวงการ
เวทีฮะลูกไง
อ่า
พูดได้อย่าง
พูดได้แล้วลูกในวงการพูดได้แล้ว
นอนอ นออ่ะ
ในวงการ
น้องนุนิว
อ่า
คือน้องนุนิวเนี่ยมา spark ดาตอนเขาร้องเพลงกับพี่แอมด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไปทำมาถ่ายรายการกับดาดารู้สึกว่า น้องแบบน้องน่าเอ็นดูอ่ะน้องละมุนดีอ่ะแล้วน้องก็ร้องเพลงดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ที่เซอร์ไพรส์ใช่ค่ะก็เลยคิดว่านุนิวเนี่ยน่าจะเป็น
อืม อืม
เขามาดูพี่แล้วเขาอยากดูแบบ ฟุ้งฟิง soft ๆบ้างอย่างเงี้ยก็จะมีนุนิวมา
อ่า
break feel นิดนึงจากเพลงร็อกๆอะไรอย่างเงี้
เออ อ่
ค่ะ
ย
าอีกคนหนึ่งใครคะพี่ดา
อ่ะ ลูกทุ่งสาว
พูดได้เรียง
ลูกสาว
ลูกทุ่งสาว
ลูกสาว
ลูกสาวคนเดียวเนาะ
ฮะ
เออ
ไหม
อุบไปก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
ตกลงสรุปเปิดไหม
คือคนนี้เป็นคนที่แบบคิวเขาแน่นมาก
อ๋อ
เขาเคลียร์เวทีทุกอย่างมาเพื่อจะมา
เขาไปทัวร์กึ่งตำบลกึ่งอำเภอกึ่งทุกอย่างหมดเลย
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่
แล้วเขาก็แบบ คิวทุกวันแต่เขาจะมาคอนเสิร์ตดา
อ่า
อ๋อ
คนไหน
คนไหน
คนไหนนะ
รู้เหรอ
คนไหนเหรอ
เป็นลูกทุ่งเหรอฮะสายลูกทุ่งเหรอ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
สายลูกทุ่ง
ฮะพี่ดา อ่า
สายลูกทุ่ง
เป็นสาวลูกทุ่ง
อ่า
อีสาน
อ่า
ลูกทุ่งหมอลำเลย
ลูกทุ่งหมอลำ
อ่าอักษรย่อ
ชื่อเป็นผลไม้
โอ้ย
มีอยู่คนเดียวเลยพี่ฉอดพูดชื่อได้เลยค่ะ
ผลไม้เดียว
ใบเหมือนไม่ใบ
เออ
อะไรเอ่ยใบเหมือนไม่ใบ
อันนี้ก็คือจะมาขึ้นคอนเสิร์ตให้
ใช
อันนี้น่าจะพูดชื่อได้
่
เออ
เลย
ลองกอง
ลองกอง
แขกประมาณกี่คนฮะพี่ดาที่จะเอาขึ้นมาคอนเสิร์ตเรา
ยังมีอีกมากมายละกันคือ
เหรอคะ
เออ
จะเห็นภาพอยากให้เห็นภาพก่อนค่ะว่ามันจะเป็นการจับคู่ระหว่างดากับต่างๆนานา
อ๋อ
อารมณ์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ลำไย
ลำไยด้วย
ไหทองคำก็จะเป็นคน
อ่า
ใช่ดาก็จะเป็นลำไย
หนึ่งที่มาเป็นแขกรับเชิญด้วย
ดาจะเป็นลำไยลำไยเป็นดา
แต่ก็เธอก็เป็นลองกองเขาเป็นลำไย
เออ
ค่ะแบบนี้
ใช่มันเหมือนแบบ
ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นอย่าพูดนานเดี๋ยวหลุดคนอื่นอีก
เออ
อันนี้บอกแค่สอง
ปิดเอาไว้บ้าง
อ่า
เออ
บอกแค่สองยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะยังมีอีก
ให้ไปรอลุ้น
มีอีกสาม
โอเค
โอ
โอ้ย
้ย
นี่แขกรับเชิญไม่แย่งเพลงพี่ดาร้องหมดเหรอ
มีอีกสี่
มีอีกสอง
มีอีกสองทั้งหมดเป็นสี่อ๋อต้องมีคนบอกบทอยู่ข้างๆ
อ๋อทีมงานมีอีกสอง
อ่า
เออ
อย่างนี้คอนเสิร์ตจะกี่ชั่วโมงฮะ
เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ
4 ชั่วโมงไปอย่าง
ลูกร้อง
สองรอบไม่ใช่เหรอพี่
ลูกร้องเมื่อไหร่ก็กลับ
หนูอย่าลืมต้องปั๊มนมด้วย
เออ อ๋อพี่ดาวยังต้องปั๊มเหรอคะ
มีวิ่งไปปั๊มนมหลังเวที
มีวิ่งค่ะ อันนี้พูดจริงนะไม่ใช่มุกมีวิ่งปั๊มจริงค่ะ
เออ
ก็ที่สำคัญค่ะน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ <laughs> เข้าเรื่อง ที่พวกเราได้ร้องเพลงกันแบบฉ่ำใจ
ใช่ใช
อื่
ใช่เพราะว่าอันนี้ความตั้งใจของดาด้วยคุยกัน
ม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต้นว่าอยากจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนต้องมาร้องเพลงกันแบบสุดเสียง
ที่ร้องแบบร้องคอแตกร้องคอแห้งกลับบ้านอ่ะแบบเป็นเพลงเกะที่ทุกคนต้องมีเป็นเพลงคาราโอเกะที่เราร้องกับเพื่อนตะโกนจนแบบ
ร้องกันแบบสุดเสียง ค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
งั้นเริ่มซ้อมร้องเพลงกันของดาเอ็นโดรฟินกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ได้เลยให้ฟังฟังวนไปก่อนเลยจะได้มาแบบว่าร้องพร้อมกันได้
ใช่ ใช่ใช่นี่พี่เริ่มฟังวนแล้วเนี่ย
ใช่
พี่ชอบเปิดเพลงดามาตลอดเวลา
ทำงานก็ต้องบังคับให้พี่ฟัง
ขาย
ค่ะ
อ่ะขายบัตรเมื่อไหร่คะพี่ดาพี่ชอ
บัตรให้ไปไหน
ใครแบบอะไรคะ
อ้าวพี่อันนี้หนูไม่รู้
ขายบัตรเมื่อไหร่
อันนี้เบื้องอันนี้ข้อมูล
28
จำ
ลึก
543
ขายบัตรเมื่อไหร่คะ
ข้อมูลเชิงลึกหนู
ครับ
เออ
ไม่รู้
28 สิงหา
28 สิงหา 28 อ๋อนักข่าวตอบแทนให้ขอบคุณค่ะ
28 สิงหาคม อ่า
28 สิงหาค่ะเริ่มขายบัตร
ที่ไทยทิเก็ต
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คอนเสิร์ตคือวันที่ 18-19
เมเจอร์
อ่า
ตุลานะคะ
ตุลา
พารากอนฮอลล์นะ
รอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะขายบัตรไทยทิคเก็ต
สองรอบเท่านั้น
สองรอบ
เมเจอร์
ใช่
เท่านั้น
2 รอบเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันหมดไวมันจะมีเพิ่มไหมคะ
ถ้า ตัวเอาเร็วจะเพิ่มรอบไหม
สาธุ สมพรปาก
ถ้ามันโซเอาปุ๊บยังไงดีคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ยังไม่รู้คิวแขกเขาจะว่างกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออ
ค่ะ
เอาแบบสมัยใหม่ขายบัตรออนไลน์
แล้วก็ตามสไตล์พี่ชอตนะคะทำคอนเสิร์ตก็ต้องทำบุญด้วย
อืม
อ่า
ป้ายเขาชูขึ้นมาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกคุกคามทางเพศแล้วก็ได้รับความรุนแรงใน
มูลนิธิเพื่อนหญิง ความรุนแรงใน
อ่
ครอบครัว
ครอบครัว
ซึ่งวันนี้เราจะเจอผู้หญิงที่อยู่ในปัญหาแบบนี้เยอะ
า
ใช
มาก
อืม่
แล้วเราก็ทำคอนเสิร์ตแบบผู้หญิงผู้หญิงเราก็เลยนำเงินรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้หญิง
อืม
ครับ
ที่เดือดร้อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ